สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพง สู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามเช้าๆ พี่น้อง พบพ้อกับช่องพ่อน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อ ครึ้มพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้า ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฮักก็มาแต่บ้านโนนสูงพี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่เพิ่นแกงปลา
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันเด้อ แล้วก็มีปี้งปลา แล้วมีแกงปลา
ไว้ถ่าลูกชาย
จ่งไว้ให้ลูกชาย
โอ้ พี่น้องๆ
อันนี้แกงปลาเข็งล้วน
แกงปลาเข็ง
มันก็ตัวใหญ่
ปี้งปลาขาว แล้วก็แจ่วพริกดิบพี่น้องเอ้ย แซ่บแน่นอน หมดจอมากินนำกันพี่น้อง เบิดสู่คู่สู่คน แซ่บ แซ่บ
ผักกระโดดนะ หันขึ้นเอาก่อน ลงให้งัวจุ่ม
เด้อพี่น้อง กินข้าวเช้านำกัน
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ทุกคน
เบิดสู่คู่สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน
อันสามีนี่ก็เฮิงเราบ่ได้มา
เนาะ บ่ได้มาเนาะ มี FC เพิ่นก็ถามเข้ามาอยู่ สบายดีพี่น้อง ว่าแม่หนูน้อยคือบ่มาบ้านปังแน่ว่าซั่น เพิ่นก็ยาก พี่น้องเอ้ยเนาะ
ยากนำแม่เพิ่น
แต่ละมื้อ
เที่ยวส่งข้าวส่งน้ำ
ขึ้นไปเด้อเช้านี่
ขึ้นอยู่นะ
เปลี่ยนกัน ประเทนลงมา ประเทนลงมา ช่วย
นะ มีร้อยขึ้น
ช่วยนะ อาบน้ำอาบใน นี่เราก็ขึ้นไปอยู่แทน เปลี่ยนขึ้นกันลงพี่น้องเอ้ย หาเวลามายากแล้ว
ยากแล้ว เกี่ยวข้าวก็สิได้เที่ยวในนี่แหละปีนี้ เจ้านะ
เด้อพี่น้องมาเด้อ แกงปลาเข็ง เฒ่าแม่คิดเบ็ดอยู่หนองวันน่ะ
คิดตอนแดดๆ นะ จะมันครึ้มนั่นคือสิได้อยู่
บ่
ว่านไข่มดแดงลงโหลดมายั่วๆ ของป่าเป็นสุเกลือ หิว
คัดเอาแขนพี่น้อยน่ะ เมื่อคืนจึงกินข้าวเบิ่งครัว คัดแบบ
คัด
บ่ม่วนนะ
บ่หนักหัวหนักหางนำ
บ่ม่วน
หนักหัวหนักหางเป็นเรื่องด่างเรื่องด่าง เจ้าคือว่าแล้วยังน้อยยังหนุ่ม ขอผู้เฒ่าดูหัว แฮงกว่าไม่ดอน
ครับ คืออยากหนักๆ อยู่ แบบบ่ม่วนนะ เพราะบ่ม่วน บ่ถึงขั้น
กินหยังก็บ่แซ่บ น้ำปากมันเป็นตาตาอยู่
บ่ถึงขั้นว่าถือกินไข่แห้งไปได้ดอก แบบพอบ่ม่วน พอบ่
จะนอนห่มผ้านะ หนาว น้ำเหงื่อเหงื่อ
เฮาสิตีงสิอันนี้นะ ปัด
ตีงยาก
แกงปลาเข็งพี่น้องเอ้ย
แม่ร้อยมักนะ จะมาถ้ามันคิดได้ เดี๋ยวมาหา เอาไว้เลี้ยงทีหลาย ปีนี้ยังบ่ได้ลองเบิ่ง มันแหละ ไปปิ้งปลาเข็ง คืออันแกงปลาเข็งปิ้งคือกัน
ปิ้งก็แซ่บ แกง
ปิ้งก็แซ่บ แกงก็แซ่บ
คือใหญ่ไวตอนนั้นแหละ
จักเด้ คือว่าเฮาก็บ่ได้ลงปล่อย มันได้ปล่อยอยู่บ่ มาอีกเนาะ
เข็งบ่ได้ปล่อย
ปล่อยแต่ปลาดุก
ปล่อยแต่ปลาดุก ฝนตกมาก็เขียด กบเขียดดีใจพี่น้องเอ้ย เขียดฮ้องสนั่นอยู่
แดดถึงตลอด ยุงนั่น
ระวังเนาะ
บ่อนอยู่ตูบสบาย บ่มีหิ้งมียุง กลางทุ่ง
ไปนั่นเจ้าอยากไปปลูกอยู่แคมป์น้อง เอ้ย แคมป์อันกอไผ่
โอ้ย ข้อยบ่อยากให้ว่าไปอยู่พุ้น มื้อใดข้อยก็อยากให้ปลูกอยู่พี้
แม่ร้อยบ่อยากให้ไปปลูก
แม่ร้อยอยากไปทางนั้น โอ้ย ยุง มันยุง ทั้งยุงทั้งมด มดดำนะ
นั่นแหละ
มดดำมดเดียด กลางเรื่องนะ ทางธาตุนะ แม่ร้อยยังเอาไปทางธาตุพุ้นแล้ว โอ้ย กูอยู่แต่หันมานี่ กูชอบมานี่ มดกะหลาย ยุงกะหลายว่ะ แคมป่า
คิดย้านพี่น้อง คิดย้านเป็นไข้ แต่ว่าหลังฉีดมาเฮาก็กินยาพาราเนาะ
ยากันไว้
กินกันไว้
ข้อยบ่ได้กินก่อน
แล้วก็
จนมันเป็นมาพี้ข้อยจั่งได้กิน
เอามายามมื้อแลง
ของเพิ่นบอก
ค่ำแลงวานก็กินอีก 2 เม็ด
ของเพิ่นบอกเพิ่นว่า ถ้ามันเป็นมาแล้ว เป็นไข้เป็นหนาวแล้ว ลางคนก็เป็นไข้เป็นหนาวจากทุกคนเพิ่นว่า 10 คน มีดอกผู้หนึ่ง
บ่เป็น
บ่เป็นนะ ถ้ามันเกิดเป็นมาแนวนั้นแล้ว แล้วให้กินยาพารา บ่ให้กินยาแนวอื่น ของมึนเมาก็บ่ให้กิน คันผู้ชายเพิ่นก็บอก
ยาสูบเด้อ เขาเจ้าบ่ได้ห้ามบ่
จักยาสูบ
สูบยาดอก เฮาบ่ได้สูบดอกพี่น้องเอ้ย
ยาสูบนี่จัก คือบ่เห็นได้ว่า หมดแต่ว่าบ่ให้กินของมึนเมา
ยาของมึนเมาคือกันแหละ ถ้าแม่บ่ได้เคี้ยวหมาก บางหันเจ้าก็ติดเด้อเนาะแม่เนาะ
เดี๋ยวยังน้อยติดนะ
บ่ ช่วงนะ ช่วงว่าง
เติบอยู่
ว่างดูเดียวแม่เฒ่าพรยัง เจ้าคือว่าเจ้าเคี้ยวนำลาวอยู่
เคี้ยว มันเคี้ยวเรื่อง เคี้ยวแล้วมันเจ็บปาก
กัดปาก
เลยบ่ได้เคี้ยว
แต่ยังน้อยนะเคี้ยวติดเลยบ่
โอ้ย แต่ยังน้อยนะ ติดแล้ว จนไปหดนำไปบางแล้วให้ไปหดซอยแล้วก็เคี้ยว แล้วแต่งให้
แต่งขันหมาก
เป็นคูนแล้วก็คันบ่แดงแล้วก็บ่เคี้ยว มันก็ติดแล้ว
กินได้ว่าปลาเค็งใหญ่นะ
กินอยู่นะ
เป็นกินข้าวบ่อยากแซ่บพี่น้อง
โนดก็จะเอาตัวนี้
เป็นอะไร เจ้ากินข้าวบ่แซ่บบ่แม่
เป็นตาตาอยู่นะ เฮากินนะ
แบบจังได๋นะ แบบบ่ม่วน บ่ถึงขั้นว่าถือคิงไก่คิงหนาวดอก แต่ว่าแบบสะลึมสะลือเนี่ย แบบซึมๆ น่ะนะ
เป็นบ่ม่วนนะ
บ่ถึงขั้นว่าแบบเจ็บหัว ถือคิงไข้คิงหนาวบ่ เฮาวัดบ่ สาธุว่า เป็นแบบสิบ่ม่วนนะ แบบซึมๆ จังได๋ คือเฮาแบบพักผ่อนบ่เพียงพอจังซี่แหละ
เออ แนวนั้นแหละ
เนาะ คือเฮาหิวนอน
คือเฮาหิวนอน ง่วงนอน เป็นสะลึงสะลิง
เป็นสะลึงสะลิง
ยาอันนี้ก็เป็นแนวนี้
คนละแบบแล้วกับเยอะกับอันนี้เจ้าสิ
เอาเลยดิ
คนละยี่ห้อ
เข็มเดียวป่ะเจ้า
บ่ สองคือกัน แต่ว่าคนละยี่ห้อ จำเจ้านะ เดือนตุลาผมเลยไปฉีดของเจ้า ของเฮาเดือนหน้าได้ไปฉีดได้เนี่ย เข็มที่สอง ได้ไปฉีดก่อนเจ้า
ไวเนาะ ข้าวก่อนบางนี้มีความอ้น น้ำลัง
งัวกะฮ้องแล้วพี่น้องเอ้ย
เห็นหมูออก ถ้าหน้าออกแล้วก็ฮ้องน่ะ อยากไป ก็เป็นแต่ตัวเดียวนี่แล้วฮ้อง ตัวนั้นก็ธรรมดา
ฮ้องให้คนแฮง พยายามตรงก็บ่แฮง ตกวานเนี่ยน้ำท่วมอยากไหล เศร้าแล้ว
ไหลมันมาเยอะๆ อยู่ป่า หน้าตรงมันนะ ฮ้องฝนแฮง น้ำล้น
น้ำมงบ่ได้มีได้ฝนวัน
เออ
เพราะว่าเราสดแจ๊ด เพราะแผ่นดินลาย
นี่ก็ยังเติบเนาะ มันแข็งเปียก
อยู่แห้งเติบได้
มันชื้นมื้อนึงมันแห้งเจ้า ทางเข็มจีราก็ร้อยละ 60
ข่าวฝนนะ ถ้าแม่ก็เบิ่งรายการข่าวฝนฟ้าอากาศได้พี่น้อง
เบิ่งกันแต่ว่าของแนวบ่มีฟ้ามีฝนเนาะ เออ กินข้าวนำเด้
ไปก่อน
ลงไปก่อน น้ำสิมากเดี๋ยวบ่ได้เนาะ
กินข้าวเด้ออะ
แม่ลินนะ เออ
อ๋อ
สิแม่น ไปเบิ่ง
เพิ่นมาชวนไปซีดเบ็ดเลยพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่ง เผื่อหมานผู้ใดก็ได้เนาะ
หมานก็หมาน อิงตามในฝีมือไผมัน
โชคไผหมานมันพี่น้องเอ้ย
นั่งเฮียงกันอยู่ก็บ่ได้ได้ลางเทื่อ กินเบ็ดผู้ใดกินแต่เบ็ดผู้นั้น
ปลานะ
ช่างเสียงว่ะ คือนั้นจนเสียงมันออกนี่ จึงได้เข้าเส้นใหญ่
คือกับตึกแหนี่แล้ว แหไปนำกันกับ บางคนเขาเจ้าก็บ่ได้งม หว่านเอาก็ได้ บัดเฮาหว่านไปก็บ่ถืก
เจรีมา มานได้ บุญทเวศนี่ ไปแต่ละเทื่อ ก็บักดวงนี่เขาพอแล้วหากิน หลานเขย เขย คือว่าแล้วน้องบ่มีพ่อหา ตะกี้นะพ่อ จับเด้ แบบมันละบ่าว มันหาว ก็เลยเก่งหากิน บ้าน ใช่ผู้เดียว
ถอยแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บคือเก่าพี่น้อง โอ้ หมากกระถินดกขนาดเนาะ
ดกกะลีแต่หมากกระถิน
ดกทุกต้นเลยพี่น้องพุ่น เป็นพั่วเป็นพั่วเต็มอยู่ อำลาพาจากไปเพียงเท่านี้นะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้องสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน ที่เข้ามาเบิ่งที่เข้ามาชม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเฮา พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำบายดี